เธอ คนที่ฉันจะ ฝากไว้แต่แผล ในหัวใจส่วนลึกทำอย่างกับฉัน ไม่มีความรู้สึกแต่บ่อยครั้ง ที่หัวใจแอบนึก
ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า
ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่เข้าใจ
ฉันรักเธอ
เธอมาเติมเต็มชีวิตฉันรักเธอ เธอไม่เคยทำให้
ใจนั้นทรมาน
อย่างที่ใครเขาทำ
ฉันรักเธอ
ไม่ใช่ว่าจะพบเจอ
บ่อยๆสวัสดีครับทุกคน
บ่อยๆ
ที่รักเธอ
คนที่จะเป็นให้ฉันได้ทุกสิ่ง คนที่ได้เจอและกอดเธอฝากไว้แต่แผล ในหัวใจส่วนลึกทำอย่างกับฉัน ไม่มีความรู้สึกแต่บ่อย
ฉัน
ที่หัวใจแอบนึก ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่เข้าใจฉันรักเธอ เธอมาเติมเต็มชีวิตฉันรักเธอ เธอไม่เคยทำให้ใจนั้นทรมานอย่างที่ใครเขา ทำฉันรักเธอ ใจมันรู้ว่าเธอมีฉันรักเธอ ใจมันรู้ดีแต่เธอนั้นรักเธอ ว่าอะไรเหตุผลมากมายเป็นพันบอกให้หมดใจฉันยังไงก็ไม่พอ ฝากไว้แต่แผล ในหัวใจส่วนลึกทุกอย่างกับฉัน ไม่มีความรู้สึกและบ่อยครั้ง ที่หัวใจแอบนึก ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่เข้าใจฉัน
ร้อน
รักเธอ
ร้อนด้วย
ร้อนนิดหน่อยร้อนนิดหน่อย ตัวนี้เหรอลองดูก่อนเหรอ
ตัวนั้นค่ะ
ใครให้ลองก่อนใช่ไหม
ใช่ ที่บอกว่ามันจะดังหน่อยอะ
แอบดังอยู่เหมือนกัน
ฉัน รักเธอ ใจมันรู้ดีแต่เธอนั้นรักเธอ ว่าอะไรเหตุผลมากมายเป็นพันบอกให้หมดใจฉันยังไงก็ไม่พอ
Big FM.
มีคนบอกสวัสดีน้องเมย์ เสียงเบามากจริงเหรอ เสียงเบามากเลยอะน้องอัง
เสียง
ไลฟ์เสียงเบามาก เสียงเบาจริง ฮัลโหลสวัสดีครับเสียงผมเป็นยังไงบ้างดังหรือเบาฝากบอกหน่อยมีพี่บัสบอกว่าเสียงเบา แค่โดนหวยกินชิวๆสวัสดีคุณเมย์ด้วยฮะสวัสดีคุณแป้ง สวัสดีพี่บัสสวัสดีคุณคณิษฐาครับผมสวัสดีครับทุกคน ได้ยินเสียงผมชัดไหมเสียงดังฟังชัดแค่ไหนบอกหน่อยนะครับสวัสดีทุกคนครับขออภัยด้วยครับมาทักทายกันช้านิดนึงสวัสดีครับผมมาพบกับกาแฟโกโบริเหมือนเดิมนะฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะ แคปชั่นตามนั้นเลยนะครับผมอกหักยังไม่หนักเท่ากับโดนหวยเฉียดนะฮะ รู้สึกว่าในนี้จะมีคนถูกหวยด้วยนะฮะโอ้โหขอบคุณน้องแป้งมากเลยนะฮะถูกหวยก็จัดมา100สตาร์ขอบคุณคุณคณิษฐาครับให้รางวัลปลอบใจสักหน50ดาวขอบคุณมากครับผม วันนี้โดนหวยรับประทานเพราะโดนเฉียดไปนะครับผมก็ได้ดาวมาก็ค่อยๆยังชั่วหน่อยนะฮะขอบคุณมากๆเลย คุณป้องใช่ไหมผมเรียกถูกไหมคุณป้องไพศาลขอกอดในใจมาเดี๋ยวเปิดให้นะครับ แชร์ไปแล้วพี่บาสขอบคุณมากครับผมน้องแป้งบอกว่าซื้อดาวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากเลยฮะน้องแป้งน้องแป้งถูก3ตัวหน้าด้วยนะฮะสวัสดีป้าหมูด้วยนะครับผม ป้าหมูนะฮะสวัสดีคุณเมย์ขอเพลงหมายความว่าอะไรเข้ามานะฮะ น้องแป้งให้มา100ดาวขอบคุณมากสวัสดีคุณพิเชษด้วยครับผม คิดหนักเลยครับอาจารย์แบงค์ให้46โอ้โหแสดงว่าอาจารย์แบงค์นี่ถูกแน่ๆเลยนะฮะ4664พี่หมวยสวัสดีครับผมเสียงใช้ได้ขอบคุณมากครับน้องแป้งบอกมาแล้วคุณรณสรวงชอบชื่อจังเลยชื่อเพราะมากสวัสดีครับผมคุณคณิษฐาเสียงดังฟังชัดขอบคุณครับคุณเมย์บอกว่าโดนหวยรับประทานมาเหมือนกันนะฮะน้องแป้งบอกได้มานิดหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าโดนหวยรับประทานแบบเฉียดๆมันเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนี่ต้องแอบนิดนึงว่าเราซื้อมาแค่ไหนเราไม่บอกว่าเราซื้อมาเยอะหรือเปล่านะฮะ บอกแค่เพียงว่าเราโดนหวยเฉียดเหมือนกันนะฮะเฉียดยังไงนะครับก็ นี่ใบนี้ก็เฉียดนะครับเดี๋ยวดูหวยเฉียดกับผมบ้างนะหลายๆคนอาจจะมีหวยเฉียดเป็นของตัวเองใช่ไหมใบนี้ก็เฉียดนะครับแสดงว่าซื้อมาหลายใบ <laughs> ซื้อมาหลายใบครับแต่กี่ใบนี่ไม่บอกนะฮะบอกได้แต่เพียงว่าหลายใบนะฮะ นะฮะอ่ะดูนิดนึงดูหวยเฉียดหน่อยนึงนะครับนี่ก็เฉียดนะฮะ นี่แน่เฉียดดีนักดึงมาเลยนะครับ ไม่บอกนะว่าซื้อมาเยอะหรือเปล่าซื้อบอกได้แต่เพียงว่า เฉียดเยอะ อกอะไรนะอกหักยังไม่หนักถ้าโดนหวยเฉียดใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะไปดูหวยเฉียดเราต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนี่ครับผม กาแฟโกลโบรินะฮะเป็นกาแฟเพื่อคนรักกาแฟนะครับซึ่งมีส่วนผสมของคอลลาเจนสมสกัด สารสกัดจากโสมนะฮะถั่วขาว L-Carnitine แล้วก็มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารนะฮะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายใช้ซูคราโลสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับสั่งซื้อได้เลยนะ4แพ็คแถมฟรี1แพ็ค600นะครับ10แพ็คแถมฟรี3แพ็ค 1,500 โทรสั่งซื้อกับผมเลย 02-888-9996 นะครับมาคุยกันต่อนะฮะ มีใครทักทายเข้ามาบ้างนะฮะขอเพลงเฉียดให้คุณ DJ เฉียดนะปกติวันหวยออกนี่เราจะต้องเปิดเพลงแนวๆเนี้ยหวยแบบเฉียดอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเปิดให้นะฮะ มีน้องแป้งบอกได้มานี้เราคุณบีสวัสดีครับผมพี่หมวยมาแล้วนะครับ คุณบีทักทายมาแล้วพี่หมวยบอกว่าดูเหมือนจะไม่ถูกเสียงดังฟังชัดดีนะฮะลุงแบงค์ถูกหวยลุงแบงค์นี่เป็น ลุงแบงค์โพสต์ในเฟซออนเลยฮะโอ้โหลุงแบงค์นี่ถูกหวยทุกงวดเลยนะฮะลุงแบงค์ของเราคุณศรีสุภาสวัสดีครับผมทักทายมาแล้วฮัลโหลซื้อเอง2ใบ ใบที่ถูกนอกนั้น คนอื่นให้อ๋อน้องแป้งบอกมาอย่างนี้นะฮะ คุณศรีสุภาพี่พาบอกซื้อ46 2ใบแต่ออก64นะมันกลับกันนะฮะส่งกำลังใจพี่เจงวดหน้าไม่นาน <laughs> ขอบคุณมากมาดูหวยเฉียดใบแรกของผมดีกว่านะฮะเลขหน้า3ตัวของเขานะฮะเมื่อสักครู่นี้ Big FM ของเราก็เพิ่งจะมีการส่งไลน์บอกคุณว่าหวยออกอะไรบ้างนะฮะเลขหน้า3ตัว882แต่นี่882มาอยู่เลขท้ายซะอย่างนั้นเห็นไหมเฉียดไหมฮะ เฉียดนะนี่ก็เฉียดนะครับ แล้วก็ มีคนบอกว่าเลขหน้า3ตัว882แต่เลขหน้าของผมใบนี้เป็นไงฮะเฉียดไหมฮะ772เอาเฉียด เฉียดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งใบนี่ใบนี้เพิ่งสอยมาเมื่อสายๆนี่เองนะฮะ ก็ เป็นใบที่ แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยอ่ะก็ได้63ครับผมแต่หวยออก64เฉียดนะฮะ เฉียดไปหลายใบเลยก็เลยไม่ถูกเฉียดไปเฉียดมานะฮะคุณยุพาวดีงวดนี้ออกเลขที่บ้านตรงๆเลย164ไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรครับผม คุณวีบอกสลับตำแหน่งใช่ฮะสลับตำแหน่งนะฮะงวดหน้าเจ็บแล้วจำฮะหวยก็บอกอย่างเงี้ยฮะเวลาหวยออกปุ๊บอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ ปากก็บอกว่าเข็ดพอมีเลขเด็ดก็อ่ะมาใหม่ลองใหม่อะไรแบบนี้ทุกทีนะฮะมันก็ซึมเข้าไปในสายเลือดก็ซื้อกันแบบขำๆไปก็อย่าซื้อเยอะนะฮะก็เก็บตังค์ไว้กินขนมเก็บตังค์ไว้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่าแต่อาจจะซื้อแบบลุ้นๆนะ 2-3 ใบแล้วก็ว่ากันไปนะฮะคงจะไม่ต้องซื้อกับซื้อเยอะมาฮะ ไม่ซื้อเลขที่ออกนั่นนะสิก็ไม่ยอมบอกคุณถาเนี่ยไม่ยอมบอกเลขที่ออกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมีดาวก็ส่งดาวมาให้ DJ ส่งรางวัลปลอบใจกันมาหน่อยนะฮะวันนี้น้องแป้งส่งดาวมาแล้วคุณถาก็ส่งดาวมากี่ใบคะ กี่ใบเหรอ1 2 3 4 5ใบแล้วฮะ5ใบ500 5ใบ500มีใครอยากซื้อต่อไหมครับ5ใบ500 <laughs> นะฮะ <coughs> งวดหน้าเจ็บแล้วจำ ไม่ได้ดูไลฟ์ที่ตรงกับวันหวยออกมานานใช่ครับผมปกติเวลาเราไลฟ์วันอังคารนี่ ไม่ค่อยจะมีหวยออกนะแต่ว่าอังคารนี้พิเศษนะครับตรงกับวันหวยออกพอดีเลยนะฮะ มีใครถูกบ้างนะครับนอกจากน้องแป้งแล้วมีใครถูกอีกบอกหน่อยส่วนใหญ่เราก็จะไม่ถูกกันเนาะนะฮะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูกกันนี่โกหกคุณเจเฉียดจริงๆ คือนั่งดูในไลน์ของ BIGFM เนี่ยมีแต่คนแบบส่งสติกเกอร์มาร้องไห้เสียใจกันเป็นแถวเลยนะฮะโอ้โหคุณพิเชษ ขอบพระคุณคุณพิเชษครับผมส่ง star ส่งดาวมาให้ DJ ปลอบใจถึง50ดาวขอบคุณมากครับผม สวัสดีคุณต้นกล้าด้วยนะฮะสวัสดีคุณหนุ่ยด้วยนะครับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะคุณหนุ่ย มีคนขอเพลงก่อนในใจนี่เปิดให้พอดีเลยนะฮะก่อนในใจ ครับผมไม่ได้ซื้อนะคุณบีไม่ได้ซื้อลมแรงมากเลยที่บ้านฝนตกไหม มองออกไปยังไม่ตกนะครับแถวนี้ยังไม่ตกครับผม อ่ะมีใครถูกหวยบ้างหรือถูกรับประทานก็รายงานตัวมาหน่อยนะฮะซื้อหวย5ใบ ได้ดาวตั้งหลายร้อยดวงอ่ะจริงดิงั้นเดี๋ยวไม่ซื้อละ <laughs> งั้นเดี๋ยวไม่ซื้อละเก็บเงินมา ปั๊มดาวให้ตัวเองดีกว่านะฮะ ก็เราช่วยกันนะมันเป็นสลากการกุศลนะคุณผู้ฟังก็อุดหนุนรัฐบาลนะฮะตามโครงการของรัฐบาลกันไปโดยเฉพาะในด้านของสาธารณสุขแล้วก็การกีฬาเห็นไหมเงินก็ไม่สูญเปล่านะก็ไปอุดหนุนไปทำการกุศลกันไปนะฮะสวัสดีคุณหนุ่ยครับพี่เจอายุกี่ปีจะซื้อหวยเหรอฮะคุณเมย์ <laughs> เวลารับดาวอ๋อ ก็มีคนส่งดาวให้เราเราก็ต้องแบบโอ๊ยกราบขอบพระคุณครับผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ วันนี้มีคนส่งดาวมาให้หลายคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณหนุ่ยโดนไหม ได้ไหมได้เลขสวยๆมานี่ได้ข่าวนะฮะคุณหนุ่ยนี่ก็เป็น ขาช็อปเลขสวยๆเหมือนกันนะฮะ ทุกคนสบายดีนะครับที่ไหนฝนตกบ้างรายงานตัวมาหน่อยน้องแป้งบอกแถวสายสีนี่ลมแรงมากแถวนี้นี่ยังเลยนะฮะยังไม่มีวี่แววของฝนเข้ามานะครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับมีพายุนะครับ ซื้ออายุอาจจะถูก <laughs> หวยไม่ซื้อแล้วงวดหน้าจริงเหรอปากก็บอกว่าเข็ดพอมีเลขเด็ดก็เอาใหม่นะทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกหวยใครถูกถือว่าเฮงจริงนะพี่หมวยบอกมาอย่างนี้นะกระบี่แดดแรงนะฮะกระบี่ ก็คงได้เจอ คุณหนุ่ยก็เฉียดนะฮะโอ้โหมีแต่คนเฉียดนะวันนี้ แต่ได้ข่าวว่า64นี่เลขเขาอั้นนี่เลขดังใช่ไหม64 มีคนขอเพลงหมายความว่าอะไรเข้ามาเดี๋ยวเปิดให้นะครับ กันอยู่ในใจ เฉียดอีกแล้วสวัสดีคุณเรยานครสวรรค์ออกจากบ้านไม่ได้ฝนตกหนักมากโอ้ take care ครับ take care วันนี้หลายจังหวัดฝนตกนะจันทบุรีก็ตกนะครับ กรุงเทพยังไม่ตกครับตอนนี้ คุณยุพาวดีบอกว่าเพิ่งหยุดตกนะครับอากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม สงสัยต้องหยุดซื้อบ้างนะฮะ หยุดซื้อนี่คิดดูถ้าสมมติว่าเราซื้อหวยงวดละ 1,000 เดือนหนึ่งเราก็จะมีเงินเก็บ 2,000 ปีหนึ่งเราก็จะเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็คูณกันเข้าไปนะ นะฮะถามว่าทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ <laughs> ซื้อได้ใบละไม่ถึง100อันนั้นเขาไม่เรียกว่า หวยรัฐบาลแล้วนะฮะ20 คูณ 20นี่ได้ข่าวว่าจะเป็นใต้ดินนะฮะ เลขดังเกลี้ยงทุกแผง ก็ออกจริงๆเนาะเลขดังน้องงวดนี้นะครับ64นี่เห็นหลายๆคนส่งมาหลายๆทุกแทบทุกสำนักอะนะ ไม่รับหรือว่าถ้ารับก็จ่ายแค่ครึ่งราคานะฮะแล้วมันก็ออกจริงๆ64สวัสดีเจนีครับเจนีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ วันนี้เรากำลังคุยกันเรื่องของหวยนะฮะว่ามีใครถูกหวยบ้างนะฮะ เดี๋ยวงวดหน้าคอยดูนะเมย์บอกคอยดูนะจะจัดให้เกลี้ยงแผงไปเลยใช่ไหมเมย์ <laughs> เชียงใหม่ไม่ตกเลยร้อนมากพี่หมวยบอกนะฮะ สวัสดีครับเจนี่สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูไม่ต้องหยุดหรอกแค่ซื้อน้อยลงก็พอ ก็จริงนะฮะ เอาตรงถ้าจะให้หยุดมันคงจะหยุดไม่ได้ก็ซื้อให้น้อยลงอย่างที่คุณเลยาบอกนะฮะโอ้ขอบคุณน้องแป้งมาก น้องแป้งถล่มมาอีก100สตาร์แล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับแป้ง ไม่เคยสนใจ ตัวเป็นตน เราคุยกันทั้งหมดตอนนี้20คนมีคนถูกหวย1คนคือน้องแป้งนะครับ <laughs> น้องแป้งเป็นแค่ 1% ไม่ได้ไปปั่นจักรยานวันนี้ฝนตกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งฝนตกไหม โอ้ <laughs> อะไรอังตกใจอะไรฝนตกยังอะมืดมากเลยลมแรงเลยใช่ไหมอ๋อ อังตกใจเหรออัง ที่นี่มืดมากลมแรงมาก ฝนน่าจะตกหนักมากเช่นกัน มืดมากเลยครับผม เคลิ้มมากเลยนี่ถ้ายกกล้องออกไปได้ก็จะยกไปให้ดูแล้วนะฮะ ซื้อนิดนิดหน่อยหน่อยพอได้ลุ้นงวดนี้ไม่ถูกเหมือนเดิมครับ คุณต้นกล้าก็ไม่ถูกนะฮะเราเป็นคนส่วนใหญ่นะคุณต้นกล้าไม่ต้องเสียใจนะครับ ลุ้นพอสนุกใช่ครับผมงวดหน้าต้องเหมาให้เกลี้ยงโอ้โหเหมาให้เกลี้ยงเหรอ แป้งพี่ซื้อไม่เป็นนะดาวเอาจริงเหรอ ปรึกษาพี่แป้งเลยคุณเลยา ได้ทุกอย่าง ได้ป่ะ <coughs> กลับมาพร้อมกับฝนเลยคุณผู้ฟังชั่วโมงนี้ที่ BIGFM Radio Social มืดครึ้มมากลมก็แรงมากๆด้วย <coughs> ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นๆที่ฟัง BIGFM อยู่ในตอนนี้ฝนตกหรือยังรายงานตัวมาหน่อย 5 เพลงในชั่วโมงนี้ขอบคุณด้วยกับฟ้าใสคอลลาเจนพลัสนะครับตอนนี้ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสอะโกลแคลเซียมพลัสและคาคาร่าจัดโปรโมชั่นอยู่นะคุณผู้ฟังสั่งซื้อเลยนะครับจะรวมจะคละได้หมดเลยครบ3กล่องราคาพิเศษเพียง 2,500 นะครับและหากคุณซื้อครบ5กล่องพิเศษเพียง 4,000 บาทเท่านั้นโทรสั่งซื้อกับผมได้ที่ 0917969996 นะครับสอบถามได้ที่ Line ครับ @agrohealthy และแฟนเพจ agrohealthy ด้วยและตามสัญญาครับทาง Facebook Fanpage ของ BIGFM ที่ facebook.com/bigfmthailand ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะฮะคุยกับคุณผู้ฟังอยู่ในตอนนี้และคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าจำนวนที่คุยในตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เพียงแค่1คนที่ถูกหวย ทางไลน์ที่ @bigfm นะฮะตอนนี้โดยเฉพาะในวันหวยออกเนี่ยเราก็จะมีการรายงานในเรื่องของการออกผล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเอ๊ะออกอะไรกันบ้างในส่วนของรางวัลโดยเฉพาะเลขท้าย2ตัว3ตัวแล้วก็รางวัลที่1ใช่ไหมคุณผู้ฟังใช่ไหม90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะส่งสติ๊กเกอร์ร้องไห้บ้าง เสียใจบ้างน้ำตาไหลบ้าง มานะฮะมีเพียงแค่1-2 คนเราประมาณสักตีไปสักไม่ถึง 5% นะฮะที่ดีใจถูกหวย <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถูกไม่ต้องเสียใจครับเราเป็นคนส่วนใหญ่ จริงๆนะฮะไปคุยที่ Facebook กันหน่อยนะฮะว่าวันนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง facebook.com/bigfmthailand ส่วนทางนี้ ทางวิทยุออนไลน์แล้วก็ออนแอปเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพลงให้ฟังกันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงสำหรับเวลาผมวันนี้นะครับมีเพลงอะไรอยากฟังก็ส่งมาได้ทางไลน์นะครับที่ @bigfm แล้วก็ SMS 4221955 ประชาอุทิศตกแล้วนะฮะคุณ พิพาบอกประชาอุทิศฝนตกแล้วนะครับคุณหนุ่ยไปแล้วเดินทางกลับปลอดภัยครับผมได้ข่าวฝนตกหนักด้วยสวัสดีคุณอาทิตย์ด้วยนะฮะ น้องแป้งซื้อผ่าน True Wallet นะครับ ขับรถกลับบ้านดีๆขอบคุณมากระนองมืดแต่ยังไม่ตกอ๋อ ก่อนซื้อหวยอ่านดวงเขาบอกจะมีโชคโอ้ แล้วการถูก3ตัวหน้านี่เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า3ตัวหน้านี่มันเป็นเลขที่เราไม่คิดว่าเราจะถูกอะเนาะนะฮะ นี่ฟ้าร้องมาแล้วครึ้มครึ้มมาแล้วนะฮะ พี่หมวยหยุดไม่ได้หลอกหวย <laughs> ผู้หญิงอย่าหยุดหวยเหรอครับพี่หมวยซื้อดาวไม่เป็นอ๋อ เดี๋ยวต้องปรึกษาน้องแป้งดูนะฮะ ป้าหมูบอกกินข้าวอยู่กินไปดูไปไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะฮะ ลองกดเข้าไปซื้อดูทำตามที่เขาบอกน้องแป้งบอกซื้อผ่าน True Wallet นะครับ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะซื้อของฝากกับซื้อดาวส่งให้คุณ DJ โอขอบคุณมากครับคุณถาน่ารักมากขอบคุณครับผมลพบุรีเพิ่งหยุดนะครับเรื่องหวยไม่เสียใจเฉยๆเพราะดู DJ แล้วอารมณ์ดีโอขอบคุณมากครับคุณเมย์นะฮะ พี่เจน่ารักปลอบใจคุณผู้ฟังปลอบใจตัวเองด้วยครับผม <laughs> ฝนตกหนักมากน่าจะมาแล้วล่ะเมื่อกี้ออกไปนี่มืดมากๆเลยนะฮะ ฟังเพลงฝนดีกว่าเพลงฝนฝนฟังเพลงอะไรดีอะ ฝนตกอีกแล้วเปิดไปแล้วครับเพลงนี้ พี่เบิร์ดดีกว่ามั้ยเล่าสู่กันฟัง เป็นเพลงชาติของวันฝนตก เดี๋ยวเพลงเฉียดกลับหมายความว่าอะไรจะเปิดก่อนกลับนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้อยู่ด้วยกันก่อน สวัสดีคุณเลยาคุณเลยาส่งดาวมาให้50ดาวขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ได้ดาวมาอีกแล้ว เอาไปซื้อขนมได้ไหม ขอบคุณครับคุณสวัสดีมิมมิมิมด้วย มีคนขอฤดูที่แตกต่างมาโอเค เอ้าวันนี้เราเปิดนพพรสมิธไปแล้วฤดู แต่ไม่เป็นไรเราเปิดอีก <coughs> ทางไลน์มีคนขอฤดูที่แตกต่างฝนตกอยากฟังเพลงเศร้า ฝนตกฟังเพลงเศร้าเข้าบรรยากาศเลยอ๋อ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย
นึกถึงคำคำนั้น
ทุกวันที่ห่าง
เกินไปเอามาคุยกันต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ปลอบใจตัวเองไม่ว่าไม่เป็นอะไร <laughs> ปลอบใจตัวเอง
ว่าเรา
ขอบคุณคุณเลยาครับผม50ดาวส่งมาให้แล้วนะฮะขอบคุณมากโอนง่ายกว่า โอนง่ายกว่ามั้ง
สนใจ
<laughs> โอนไวเหรอโอนไวโอนเก่งโอนมาเลยนะฮะ ฟังเพลงเกี่ยวกับฝนคิดถึงคนไกล
เรื่องจริง
คิดถึงคนไกลเพลงอะไรดีครับเพลงเกี่ยวกับฝนครับมิมมิมิม
ไม่เคยมีวันที่
ใจน้อย AB Normal เลยฮะ AB Normal ผมเปิดพูดไม่ค่อยไม่ให้เปิดรักเธอเพราะไปแล้วครับผมต้องขออภัยด้วยคุณเปรมฤทัย
แต่ใจฉันยัง
ฝนตกกันหรือยังเอ่ยกรุงเทพตกแล้วนะฮะตอนนี้มืดมากเลยมองไปข้างนอก
ไร้แสงไฟ
ใจน้อยเปิดไปแล้วนะเปลี่ยนเพลงได้นะครับชั่วโมงนี้ กับการไลฟ์ของเรานะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผมกาแฟตราโกลโบริ ขอบคุณด้วยนะฮะกาแฟตราโกโบรินะครับกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพนะครับที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนสารสกัดจากถั่วขาว L-Carnitine มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบอาหารในระบบทางเดินอาหารนะฮะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายด้วยใช้ซูคราโลสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับโกลโบรินะครับ4แพ็คแถมฟรี1แพ็ค600นะครับ10แพ็คแถมฟรี3แพ็ค 1,500 ใครที่จะโอนมาตอนนี้นี่ไม่คิดค่าส่งด้วยนะครับโทรมาสั่งกับผมได้เลยนะ 0917969996 นะครับ เชียงใหม่ ไม่ตกแต่มืดนะฮะเห็นทรงผมแล้วเหมือนจะ30อีกครั้ง ผมสั้นไปหน่อยนะฮะจริงๆผมมันจะไม่ค่อยยาวหรอกแต่ไปตัดเขาก็เลยตัดให้มันสั้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะ bye bye ขอบคุณคุณเลยาครับ50 star ที่ส่งมาให้ขอบคุณมากเลย คืนที่ไร้แสงไฟ มัวมน ขอบคุณกาแฟโกโบริคุณบีบอกมาอย่างนี้นะฮะโอ้โห bye bye ครับคุณต้นกล้ารู้สึกว่าวันนี้หลายๆคนก็เริ่มที่จะต้องไปปฏิบัติภารกิจเคลียร์งานเคลียร์ภารกิจแล้วก็ฝนตกกันด้วยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายกันก่อนก็ได้ครับทุกคนจะได้ดูแลตัวเองกันด้วยเพราะว่าตอนนี้หลายๆจังหวัดฝนตกกันอยู่ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับที่เข้ามาไลฟ์เข้ามาชมกันแล้วก็ขออภัยด้วยที่ ไลฟ์ช้าไปนิดนึงนะฮะก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกครั้งครับกาแฟตราโกลโบริยังไงฝากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
อันนี้คือออกได้เลยเหรอ
ปิดเลย